สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องอาร์มโน Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็เป็นวันหยุดนะครับผมในช่วงที่ หยุดยาวนะครับผม ก็เลยวันนี้จะมาทำคลิปนะครับผมเห็นน้องๆนะครับผมขับรถจักรยานนะครับผมแล้วก็ดริฟกันนะเฮ้ยมันดีว่ะเฮ้ยคิดถึงสมัยก่อนว่ะ วันนี้เลยอยากจะให้ น้องๆเขามาดริฟให้เราดูนะครับว่า เด็กสมัยนี้มีความสุขขนาดไหนกับการขับรถจักรยานดริฟ
เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับน้องๆดริฟกันนะครับผมตอนนี้น้องๆไปเอารถกันมาอยู่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับคนที่ดริฟก็คือน้องชายผมเองนะฮะ เออ นี่นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับตอนที่เขาดริฟนะฮะ
มาแล้วครับมาแล้ว โอ้โห อีกสักรอบ
ได้มาหรอ
ได้ เรียบร้อยนะครับ ชนเรียบร้อย อย่างแจ่มครับ
ทำได้มั้งไม่ทำได้มั้งจ๋านี่ เอาจะบัตรตูดให้มันเชียร์เนี่ย
ความคิดเห็นปั่นปลื้มมั้ง สุดยอดไหม
อยากไปตับตาม
ปั่นไหม
บ้านบ้าน
นี่นะครับก็คือรถที่ใช้ในวันนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็คือ รอยดริฟนะครับ นี่ก็คือจุดเกิดเหตุนะครับเมื่อเมื่อกี้นะครับ ย้อนกลับไปนะครับเมื่อประมาณสัก เก้าถึงสิบ ปีนะครับผมยุคนั้นนะครับในสมัยนั้นนะครับตอนที่ยัง ขับรถจักรยานนะครับ การได้ดริฟแบบนี้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับผมมันมันเร้าใจสำหรับวัยรุ่นในยุคนั้นนะครับผมก็ เป็นคนหนึ่งนะครับผมที่เคยผ่านจุดจุดนี้มานะครับวันนี้ก็เห็นน้องชายตัวเองนะครับผมได้กลับมาเล่น แบบนี้นะครับก็เหมือนกับเราได้ย้อนวัยนะครับคิดถึงวันเก่าๆเมื่อก่อนนะครับ ก็ วันนี้มีความสุขมากครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องอาร์มโน๊ะด้วยนะครับ บาย